ขอต้อนรับเข้าสู่ YY Story ช่องนี้มีแต่ yangyang ค่ะ สวัสดีค่ะ นี่คือ EP ที่ 5 ของการติดตาม การถ่ายทำซีรีส์เรื่อง zhanzhaoadventures ค่ะ บทบาทที่เขาจะต้องแสดงในฉากนี้ คือการปลอมตัวเข้าไปสืบหาเบาะแส ซึ่งจะนำไปสู่หลักฐานเพื่อเอาผิดคนชั่วค่ะ เสื้อผ้าที่เขาใส่อยู่นี้ Google แปลจากแคปชั่นของจีน ให้ป้าเข้าใจได้ว่า นี่คือเสื้อผ้าของนักวิชาการ ถ้าเป็นภาษาซีรีส์จีนในประเทศไทยก็จะเรียกว่านักปราชญ์ เป็นผู้ที่รอบรู้ในเรื่องที่จำเพาะเจาะจงค่ะ แต่ตามความรู้สึกของป้าเองที่ป้าดูซีรีส์จีนมาก็เยอะแล้วนะคะ เสื้อผ้าแบบนี้บวกกับการถือกระเป๋าไม้ เหมือนจะเป็นนายแพทย์มากกว่านักปราชญ์ค่ะ อันนี้ป้าต้องขออภัยจริงๆที่ไม่มีข้อมูลโดยตรงนะคะ ฉากนี้ใช้เวลาถ่ายทำ 1-2 วันค่ะ บางครั้งการแปลแคปชั่นโดยใช้ Google ก็อาจจะเกิดข้อผิดพลาดก็ได้ค่ะ ถ้ามีผ้าสีขาวผืนเล็กๆพาดบ่า ป้าก็อาจจะเดาได้ว่า เขาเป็นพนักงานเสิร์ฟอาหารในโรงเตี๊ยม ที่เรียกกันทั่วไปว่าเสี่ยวเอ้อค่ะ นี่คือการถ่ายทำฉากกลางแจ้งครั้งที่2 เปลี่ยนชุดเป็นสีน้ำเงินค่ะ สำหรับฉากนี้ใช้เวลาถ่ายทำอยู่หลายวันนะคะ ส่วนบรรยากาศในกองถ่ายก็เป็นไปอย่างราบรื่น yangyang และทีมงานทุกคนมีความสุขในการทำงานค่ะ ในช่วงซ้อมบทก่อนการแสดงจริง เขาจะถอดเสื้อคลุมตัวนอกออกนะคะ เพราะว่าอากาศร้อนมากค่ะ การซ้อมบทก่อนที่จะเริ่มแสดงจริง เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับนักแสดงนะคะ
他又输，他输就输了。啊？我先出，对吧？如果先有的我先出，然后他之后我就先走了，还是没走，好吧？然后我就说话位置都差不多，好吧？然后就是出来什么怎么怎么怎么，对，应该没问题。
และนี่คือเสียงจริงทั้งหมดที่ไม่ได้มีการตัดต่อใดๆค่ะ ป้าตั้งใจจะให้ทุกคนได้ยินกันว่าเขาพูดอะไรบ้าง แต่ป้าไม่สามารถแปลได้นะคะ ต้องขออภัยด้วยจริงๆค่ะ แมวหลวงจันเจ้าเวอร์ชันนี้ที่รับบทโดยหยางหยาง ทั้งเท่และหล่อมาก ไม่ผิดหวังเลยจริงๆค่ะ ต่อไปนี้ก็จะเป็นฉากขี่ม้าในป่า และก็ขี่ม้าในพื้นที่กลางแจ้งนะคะ ไม่รู้จะอธิบายยังไงกับลีลาการขี่ม้าของเขาค่ะ ให้คุณผู้ชมดูกันเอาเองก็แล้วกันนะคะ ว่าหล่อแค่ไหน สำหรับการติดตามการถ่ายทำซีรีส์เรื่องนี้ จบลงด้วยคลิปวิดีโอสุดท้าย คือภาพที่เขาลงจากหลังม้าค่ะ ป้ายังคงมีเรื่องราวมากมาย ให้คุณผู้ชมได้ดูกันใน EP ถัดไป สำหรับ EP นี้ป้าต้องลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย